บริเวณรอบปากเนี่ยจะเหมือนกับมีหนวดสีขาวกับเขาสีขาวเชิญหน้าเชิญนิดนึงเนี่ยนะครับจะมีหนวดสีขาว นะครับการประกวด ควายไทยเนี่ย เป็นควายดำ
ครับหมายเลขหนึ่งนะครับโกโก้นะครับ โกโก้ ครับ ชาโคผมมองไม่เห็นท่านสุภาพสตรีใช่ไหม
อายุยี่สิบห้า เดือนขึ้นไปนะนี้เลขหมายเลข ความกว้างของลำตัวนะครับแต่ว่าความสมบูรณ์ของเขาตอนณวันนี้นะครับค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ
ขออนุญาตอีกแป๊บนึงนะครับขออนุญาตอีกนิดนึงครับ
เขาก็เลยยืนไม่สง่าณวันนี้นะครับที่เห็นคือไม่สง่านะครับกีบการยืนครับนอกจากไม่ได้แต่ง นะครับเขาจะมีความ เจ็บหรือว่าเสียวที่กีบไปนิดหนึ่งนะครับข้อขาหลังนะครับลักษณะของเต้านมจริงๆเขาเพิ่งน่าจะเพิ่งผ่าน การเลี้ยงลูกไปนะครับนะมาดู หมายเลขนะใหญ่ นะหางยาวนะครับ สามารถถ่ายทอดไปที่ลูกยาวลักษณะเหมือนแม่เลยนะครับ สันหลังขนาดลูกวัวเล็ก
ได้ดำเนินการกิจกรรมมีเรามีนักวิชากิจนอกมากมายนะครับนอกจากประเทศไทยมาแน่ครับ ผมเคย
สามนะครับ
ครับขอบคุณกรรมการครับก็เป็นการตัดสินการประกวดโคเนื้อลูกผสมบราห์มันนะครับรุ่นอายุ
ครับหางต้องยาว นะครับ ลำแข้งต้องเป็นรูปลำนะ หน้าอกต้องกว้างนะครับปั้นขาต้องเป็นมัดๆนะแข้งเป็นลำเทียน นะครับ
ยินดีอย่างยิ่ง วันนี้ท่านชลธียังตรงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราที่ชาวบ้านนั้นต้องการที่จะเสริมสร้างรายได้เป็นรายได้
กรเป็นจุดศูนย์กลางในการพบปะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างเกษตรกร กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การแสดง ผลงานวัวกรเป็นจุดศูนย์กลางในการพบปะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างเกษตรกร กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การแสดง ผลงานวัวกับผม นายทวีสาธุชาตินายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าเกียบขอขอบคุณพล
สืบเนื่องจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่ป่ารอยต่อห้าจังหวัด ได้รับผลกระทบได้รับความเดือดร้อน จากช้างป่า ที่ออกนอกป่าอนุรักษ์มาหากินในพื้นที่นะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ เขตพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งเป็นพื้นที่เป็นพื้นราบก็มีจำนวนช้างป่าอยู่ค่อนข้างมากนะครับแล้วก็พี่น้องส่วนใหญ่ในพื้นที่นี้ก็เป็นเกษตรกร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานโครงการที่เรียกว่าโครงการพัชระสุธาประชานุรักษ์ ต่อมาก็จัดตั้งเป็นมูลนิธิขึ้นนะครับเพื่อมาสนับสนุนภาครัฐ ภาครัฐก็ได้แก่กระทรวงมหาดไทยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อร่วมกันในการแก้ไขปัญหาลดความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากช้างป่า โดยมีพระองค์ภาหรือทูลกระหม่อมภา เป็นอุปทานนะครับผมเองเป็นรองประธานและเป็นประธานบริหาร ในช่วงสี่ปีที่ผ่านมามูลนิธิพัชรสภาประชานุรักษ์ก็ลงมาสนับสนุนงานในพื้นที่หลายครั้งรวมทั้งทูลกระหม่อมด้วยเสด็จมาในพื้นที่นี้ผมจำได้อย่างน้อยก็หรือตรงไหนที่ทำเป็นอาชีพเสริมได้ก็เป็นเรื่องที่ทางมูลนิธิร่วมกับภาครัฐพร้อมให้การสนับสนุนนะครับ
เลี้ยงโคกระบือและไก่แลกเปลี่ยนเรียนรู้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกัน
นะตัวนี้จะเป็นเทาเทาเงินนะที่จริงถ้าเป็นเทาทองนะครับ
จะให้เดิน อาจจะให้หยุดนิ่งนะครับ นะครับว่า ครับเชิญครับ
นะครับ รางวัลต่อไปประเภทกระบือเผือกนะครับเพศผู้รุ่นฟันน้ำนมนะครับ กระบือเผือกนะครับและรางวัลชนะเลิศนะครับประเภทประกวด กระบือดำนะครับเพศผู้รุ่นฟันน้ำนมนะครับนายณัฐบัตรนะครับ พรหมอุดรผู้รุ่นฟันน้ำนมนะครับ รางวัลนะครับรอง
นะครับ